สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เพื่อนๆนะครับก็อยู่ที่ช่อง ช่างปุ๋ย diy นะครับเป็นอีกหนึ่งช่องทางการติดต่อของผมนะครับช่องนี้จะเป็นงานเกี่ยวกับการ diy การสร้างเครื่องมือหรือสร้างอะไรต่างๆนะครับคลิปนี้นะครับจะเป็นการทำปากกาจับชิ้นงานนะครับจากเหล็กฉากนะครับหรือเศษวัสดุเหลือใช้ในอู่นะครับงบประมาณในการทำก็จะอยู่ประมาณ200 บาทได้นะครับอันนี้เพราะว่าใช้เหล็กฉากไม่เยอะมากนะครับมีเหล็กฉากขนาด1นิ้วแล้วก็นิ้ว2นะครับแล้วก็เหล็ก5มิลนะครับ แล้วก็ใช้สตัดนะครับ4หุ่นนะครับ รวมทั้งตัวเมียด้วยนะครับแล้วก็ด้ามหมุนนี้จะใช้น็อตเสาเสื้อเก่าที่ไม่ได้ใช้นะครับมาเจาะรูร้อยแล้วก็ใช้จานดิสมอเตอร์ไซค์นะครับเป็นฐานไม่ใช่นะครับจานดิสรถยนต์นะครับเป็นฐาน ก่อนที่จะไปดูวิธีการทำกันนะครับว่ามีขั้นตอนยังไงนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องใหม่ของผมด้วยนะครับช่องช่างปุ๋ย diy นะครับก็ไปติดตามรับชมกันเลยนะครับขอบคุณครับ วัดเหล็กฉากขนาดนิ้ว2ยาวเส้นละ15 เซนติเมตรนะครับ วัดเหล็กฉากขนาด1นิ้วยาว25 เซนติเมตร2เส้นนะครับ นำเหล็กฉากขนาด1นิ้วยาว25 เซนติเมตรนะครับ2อันนะครับมาต่อกันให้เป็นรูปตัวยูแล้วก็เชื่อมติดกันนะครับ ทำการเจียเหล็กฉากขนาด1นิ้วที่เราเชื่อมต่อกันนะครับ ตรงบริเวณแนวเชื่อมให้มันเรียบนะครับ หลังจากที่เรียบแล้วนะครับ เราก็นำเหล็กฉากนะครับ นิ้ว2นะครับ มาวางทาบเพื่อวัดขนาดให้มันพอดีนะครับ ถ้ามันเกินเราก็จะตัดออกนะครับ แล้วก็จะเชื่อม ต่อให้มันครอบกับเหล็กฉาก1นิ้วนะครับ นำกระดาษหรือเศษอะไรก็ได้นะครับ บางๆมาลองที่เหล็กฉากนิ้ว2นะครับ เวลาเราประกบนะครับ เพื่อที่จะได้มีช่องว่างนะครับ เพราะว่าเวลาเราเชื่อมแล้วมันจะได้ไม่บีบรัดนะครับ ใช้แคมป์นะครับ มาบีบรัดให้มันสนิทกันนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเชื่อมต่อกันนะครับ ตัดเหล็กฉาก1นิ้ว2นะครับ ยาว 7.5 เซนติเมตร 2 อันนะครับ เพื่อที่จะทำเป็นปากปากกานะครับ นำเหล็กนะครับที่เราเจาะรูเรียบร้อยแล้วนะครับ มาร้อยใส่สตัด4หุ่นนะครับ แล้วก็ นำน็อตใส่เข้าไปประกบนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะเชื่อมนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวสำหรับดันรางสไลด์ให้มันสไลด์ได้นะครับ หลังจากที่เราตัดเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมา mark ที่บริเวณหัวน็อตของ strut 4 หุนนะครับ เพื่อที่จะเจาะรูนะครับ เจาะรูร้อยเหล็กสำหรับหมุนนะครับ หลังจากที่เราเจาะรูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะนำเหล็กนะครับ เหล็กจะเป็นเสาเสื้อมอเตอร์ไซค์หรืออะไรก็ได้นะครับ เก่าๆที่ขนาดพอดีนะครับ มาตัดออกให้มันสามารถร้อยรูที่เราเจาะเมื่อกี้ได้นะครับ นำเหล็กฉากนะครับที่จะเป็นรางสไลด์นะครับ มาเชื่อมติดกับ strut นะครับ โดยที่ strut นั้นน็อตตัวเมียเชื่อมติดกับจานดิสรถยนต์เรียบร้อยแล้วนะครับ นำเหล็กฉากนะครับ นิ้ว 2 วางครอบลงไปนะครับ แล้วก็ลองเลื่อนดูนะครับว่ามันติดตรงไหนไหมนะครับ เมื่อได้ตำแหน่งแล้วนะครับ ก็นำ เหล็กฉากที่จะมาทำเป็นปากมาวาง แล้วก็ทำการเชื่อมติดกันนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กับปากกาจับชิ้นงานขนาดเล็กที่สร้างจากเหล็กฉากนะครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆนะครับ แล้วก็ FC ไม่มากก็น้อยนะครับนำไปประยุกต์ใช้นะครับ สามารถตัดชิ้นงานหรือตัดน็อตได้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องช่างปุ๋ย DIY ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ